อ่ะมาก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่ในช่องโปรตีกอตฟ้านะวันนี้ผมมาอัดคลิปเกม Rubber Bandit นะทุกคน
โอ้ย
เป็นเกมใน Steam นะทุกคนโอเคเรามาไฟกันดีกว่าไป
เจ็บ เอาเหลืองเหรอเอาฝันเสียวฝันเสียวอะ
ทุกคนเราไปลุยกันเลยทุกคน อันนี้ออกมา1-1 นาทีนะทุกคนเป็น Rubber Bandit เป็นเกมใน Steam ใครอยากเล่นก็บอกได้นะทุกคน
ไปไกลๆเลย
ผมคิดว่าเฟี้ยวไอ้เจี๊ยที มันก็
โอ้ของดี
มา
ของดีมาแล้วเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกตัวผมเป็น snowman นะคนตัวผมเป็น
สี่
snowman snowman
ใครเก็บใครเก็บมา
นี่ใครเก็บมาละมึงใครเก็บมาละมึง อะไรจะมาเหรอโดนกล่องของขวัญว่านะ
โอ้ย ก็มาดิครับ
ผมโดนกล่องของขวัญว่านะ Joking you can fight for the Thailand
ไม่ใครให้แกเข้าประตูไม่มีใครให้แกเข้าประตูทั้งนั้นแหละ
เกมนี้คือเราต้องแข่งเก็บเงินนะทุกคนแข่งเก็บเงินแล้วก็ แข่งเก็บเงินแล้วก็เข้าตามประตูนะทุกคน
ประตูเลี้ยว
แล้วระหว่างที่เราเข้าประตูเวลาจะหมดแบบนี้ทุกคนดูนะอันนี้กวางคือทีนะทุกคน
โอเต้
ทีเราเบาหน่อยกวางคือทีนะทุกคนก็คือเราจะเข้าประตูเสร็จปุ๊บอ่ะเสร็จแล้วเวลาจะนับถอยหลังแล้วทีมันก็จะพยายามหนีนะ
แล้วเราก็จะใส่นี่แล้วก็บู
<laughs>
อย่างนี้ได้เหรอ
นี่ทุกคน ใครครบ20แต้มขึ้นไปคือคนนั้นชนะเลยนะทุกคนโอเค เรามาเริ่มกันเลย
เราอยู่สีเขียว เราไม่อยากเกิดตรงนี้โปเต้ ทำลายข้าวของ ไปแล้วมึง เฮ้ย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 
อะไรยังมีปืนคาวบอยนะเว้ย
มานี่ ยิงใครวะ มาเปรี้ยวกันวะ เก็บของกันแล้วกัน
เจ็ดแอกเว้ยเอ้ย
โดนแน่
มันจะมาเหรอมีดาบ lightsaber เฮ้ยทีแม่งยังเหลี่ยมเต๋อเลยโอ้โห ไม่นะไอทีมันจะเก็บดาบ lightsaber กูไปแล้วไม่นะไอทีมึงอย่าเก็บดาบ lightsaber กูนี่มา นี่ค่ะโดนไปดีกากไอไก่ อ่ะเฮ้ย ไอ้มันดาบ lightsaber กู
มันโดนเก็บไม่ได้ ใครเก็บ
ชิบหายแล้ว ก็มาดิก็มาดาบ lightsaber ไม่มีทางเพดาบ
นี่นี่เอามาเลย
lightsaber กู ว่าของจริง มาทุกคนเราต้องรีบไปแล้วทุกคนเราต้องรีบไปแล้วทุกคนคือ
ไอ้ของจริง มาโปเต้
ปุ๊บนี่ทุกคนเรียบร้อย
โอ้ โห
ชนะ
เราแพ้แล้ว
easy ทุกคนสบายมาก ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
โอ้ยด่านนี้เหรอเราชอบเลยเนี่ย
โอ้ ยน้ำลายไหลเลย มาดาบ lightsaber ก็คงยังอยู่มัน
อุ้ย
เดิมเว้ย
เอาดาบไป มา
เฮ้ยดาบ lightsaber กูไม่นี่แน่กลับมาแล้วนี่ jetpack jetpack
มือละมือละมือ
jetpack ไอ้ทีกูขอ jetpack ไอ้ทีเราเป็นเพื่อนกันไอ้ที
มันตีเขา โคตรโกงเลย เฮ้ยเปิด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 เอามาเปิดมา ตามของก่อน เนี่ย ไปแล้วไปแล้วจ้า เอาประตูเปิดอย่างเดียวแล้วเราก็ไป ไอ้ ไม่ได้จับตัวนะ ไปแล้ว
งั้นก็ฟาร์มตังรอละกันฟาร์มตังรอละกัน
15 วิ โปเต้แพ้เราแล้วตอนเนี้ย
แพ้อะไรเราได้20 คะแนนแล้ว
อ้าวเฮ้ย
มาทุกคนตาปิดฉากทุกคนตาปิดฉากก็ไม่ได้เก่งจบไว้แบบ easy
ยังไม่จบเลย โอ้ยมันได้พัฒนาไอ้ โปเต้เราเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่ออะไรอย่าเลอะเทอะ
ไม่เอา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 เฮ้ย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 ตกเลย
คนเลอะเทอะเลยทีเฮ้ยเฮ้ยไอ้ทีเราเพื่อนกัน
ไปไกล
มึงคิดว่าเก่งเหรอมึงคิดว่าเก่งเหรอเฮ้ยไอ้ทีไอ้ทีกูไม่อยู่แล้ว
ไปแล้วกัน ไอ้เปิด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 
บายบายทีลาก่อน โอ้ยจังหวะนั้นเขาทำอะไรกันอยู่นะ
ยิงแล้ว
ชิบหายแล้วกู
มาดิ มาดิครับมา มา นี่
ชิบหายชิบหาย บายบาย ขอลาก่อนละกันนะ
แล้วก็สี่อันพร้อมกันนะเราสี่อัน
แต่เราเกิน20 อันแล้วนะที
ได้24อ่ะ ก็เราแพ้แล้ว แพ้แล้ว
มา ก็
ไปดิ
จะต่อผ่านมาแค่5 นาทีเองว่ะมาต่อ
ต่อ ไปต่อดิ
มาทุกคนมาเจอเกมที่2
โอ้เราไม่อยากเกิดตรงเนี้ยโปตี้มันได้เปรียบอ่ะ โอ้ไม่ได้เรื่องเลยอย่ามาเป็น ไม่ใจ เอาของก่อน กินลูกนี่ ลูกมา มาแล้ว ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ทำอะไรทำอะไรทำอะไรมึงอะ ยอมแลกเว้ยยอมตาย
โคตรเกลียดเลยปืน นุบนุบ
เราเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกัน
เอามาเลือกกันเหรอ ไปดูเลยไปดูเลยไปดูเลยไปแล้วจ้า จ้าจ้า ไปแล้วจ้า
ไม่นะไอชีไปแล้ว ไม่นะ <laughs> เอาปืนไปก็ได้เอาไว้เล่นตอนที่อยู่นู่น
เกลียดแพ้แล้ว เอาหมดสิมันเกลียดจังวะ
เอาให้ปืนหาย
ปืนหาย
มาที่ไหนล่ะ
ไม่นะ มันมาพร้อมปืนเอาแบบ
เอาให้ปืนหาย
แต่
มึงเป็นไรไอ้ทีมึงเป็นไรมึงเป็นไรฮะมึงเป็นไร
มันต้องมีคาตานะอันหนึ่ง แหละ ไอ้เหี้ย
แย่งของขวัญ
ไอ้เหี้ยมันยิงกันนี่ ไอ้
ไอ้ทีดรอยเพื่อนกัน
ได้ของแล้วจะได้ โดนนี่
ไอ้ทีดแม่งเหลี่ยมเต๋อว่ะ ไม่ไหวแล้วทีดเราไม่อ่อนให้อะนะ หมาก็มาก็มา เอาของขวัญก่อนมาหน่อย ไอ้ทีดเจอกูนี่แน่ เจอกูบอกแล้วว่าของจริง ชิบหายชิบหายชิบหาย
เอาก่อนฟาร์มก่อน
บ๊ายบาย
ไปก่อนก็ได้
ถึงที่จะได้ 3คะแนนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็แซงได้ เอาวะตาตัดสินโอ้ยอย่างลุ้นเลยตานี้
เราได้
โอ้ย มา
ชิกชิกชิกอุ้ย เดนแน่กูโดน
โดนอะไรครับ
ไปเร็ว เป็นไรวะดีมาดีนะจ้าน้องหนู
อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่อัดคลิปมันอยู่ ไอ้ดีเราช่วยกัน
ไปเร็วขึ้น
ไม่ไหวแล้วไอ้ทีเลย
อย่างวะ ไปเลยไหม
ทีเราเพื่อนกัน
เราเพื่อนกัน ปเต้เราขอของขวัญมั่งดิอย่าตบเราอย่างนี้ ไม่เราขอของขวัญมั่ง
ต้องได้คนเดียว
ขอของขวัญมั่งเร็ว
หลองโปดีไก่ อ๋อตายเอาโดนระเบิดนะโดนระเบิดอ๋อตัว
อะไรวะ เร็ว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  ไม่ทันแล้ว
<laughs> เกมนี้มันของข้า บวกศูนย์ไม่ได้ไก่
โดนไม่เกินน่ะโอ้
<laughs> เกิดที่เดิมอีกแล้ว
อันนี้
เกลียดด่านนี้ว่ะ
โอ้แล้วมันโอ้โหแล้วมันดูนะดูนะดูเขาทำ
<laughs> ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
ดูเอาอาวุธมานะ มันไม่
มา
อ้าวเปล่าไอ้ปืน เอาอะไรนะเราหยิบอะไรไป โอ้ย เราขอควงอาวุธบ้างดิ
ไม่เว้ย <laughs> เกมที่เป็นของข้า
สตาร์จะมาแล้วสตาร์จะมาแล้ว
บายบาย
โอ้โหแล้วดู
<laughs>
อย่าเล่นอย่าเล่นโอ้หมดเลย ดูนะดูนะจำไว้เลยดู ดู
เงี้ยว
ไม่โคตรชอบเลย
ไหนทุกคนประกอบเรียบร้อยตานี้ตาสุดท้ายนะทีอย่าลืม แล้วเขาจะปิดคลิปแหละ
โคตรชอบ อย่างชอบเลยโอ้โหได้ปืน
ก็ไม่ได้เก่ง นี่ มาไอ้เหี้ย
โคตรเท่ เอาของมั่งดีโอ้
ลองโป้ลองโป้ ราชาโป้
อาวุธเถอะ ไม่
เฮ้ยไอ้ทีเราเป็นเพื่อนกันไอ้ทีไอ้ที
นี่ปืน มาที่มาดิ เมื่อกี้ตาที่เราทำอะไรกันไว้ เรารู้นะ ปล่อยให้เราขึ้นไปปอเต้เราจะขึ้นไป
หัวคือไฟตามะหัวของจริง <laughs> บายบายขอรับรางวัลการชัยชนะไปแล้วกันนะ <laughs> บุย
ขึ้นสิวะใครของจริงนะใครของจริง มันนี่ดิ
เฮ้ยเราคุยกันได้เพื่อน นี่จังหวะหลอกล่อจังหวะนี้ชนะนี่ <laughs> ไอ้ที่ตายบายบาย
โอ้ เนี่ย
เอ้าชนะแล้วเหรอชนะแล้วเหรอ ไม่รู้เลยนะเนี่ยชนะแล้วเหรอก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปว่าใครผมเป็นนะทุกคนโอเคทุกคนฟโนแมนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
เฮ้ย
ไอ้จีดอย่านะจีด